สวัสดีค่ะอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนะคะแม่พี่น้องไอ้คำมอดไอ้คำมอดเขา
กินหมูกระทะไหมกินหมูกระทะไหม
พูดไม่เพราะไม่น่าให้กินหมูกระทะเลยเนี่ย
เฮ็ดอีหยังกันอยู่เดี๋ยวนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้โทรบอกโทรศัพท์อยู่กับผู้ใด
กินไหมหมู
เออมันต้องงี้สิ
สวัสดีค่ะ
กินจ้าหมูกระทะชุดเท่าไหร่ลูก
ผู้ใดเลี้ยงหมูกระทะกันเนาะพี่น้อง
เอา ไม่รู้ค่าตัวบาสิมาไม่รู้จังไหน เนี่ยพ่อก็สอนอยู่เมื่อกี้ว่าต้องมีค่าด้วย
ใช่ ลูกสาวนะลูกสาวนะ
เออ
เดี๋ยวพ่อ 3 บาทบ่บุ
เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใดจังสิได้กินหมูกระทะบัดนี้เว้าก็บ่ม่วน
เออ
บ่มีหางเสียงเลย
สวัสดีค่ะ
สิได้กินมาเนาะหมูกระทะเนาะ
กินไหมหมูกระทะกินไหมกินไหมหมูกระทะน่ะ กินไหม กินจ้า
เอากี่ชุดกี่ชุด
เอากี่ชุดเอากี่ชุดดี
เอาชุดเดียวก็พอ
ชุดเดียวจะพอเหรอพี่มิวพี่เตอร์อีกนะ
เสียสวัสดีค่ะอันแม่นหยังเนี่ยอันนี้
สวัสดีครับ อันนี้มันปลอกแขนครับ
แนวกันแดด <laughs> บอกแกน
เพราะว่าใส่เสื้อกล้ามมากครับ ก็เลยใส่ปลอกแขน
อ๋อ นึกว่าถุงน่องสิขึ้นเต้นนำแดนเซอร์ซั้นดอก
วาย
จะกินตอนนี้เขาจะมาส่งไหมเนี่ย
จ้า
กินตอนนี้เขาสิมาส่งบ่ล่ะ
ไปซื้ออยุร้านจ้ะให้น้องมิวไปซื้ออยุร้านเอา
โอเค โอเคเดี๋ยวพี่เปาโอนตังให้เลี้ยงหมูกระทะน้องลูก
นี่
เย
ตาล้
โอ้โฮพี่เปาใจดีโอน
พี่เปา
ค่ะ
ขอบคุณค่าหรือยังขอบคุณใหม่พัชรีก่อน
ตังเลี้ยงหมูกระทะ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีก่อน บอมันขอบคุณสามเทียพุ่นดิ
ลูก พ่อคำมวลลูกพ่อคำมอด
เออ เดี๋ยวจะฝาก
อ๋อลูกพ่อคำมอดบ่เดะไอ้เปาโอนเงินไปเลี้ยงหมูกระทะลูกพ่อคำมอดค่ะพี่น้อง
เดี๋ ยวจะฝากตังไว้กับพ่อนะให้พ่อโอนไปให้นะ โอเคนะคะ ไปซื้อเลยค่ะ
เบิ่งสิเบิ่งหน้าก่อน
ห่อสม ห่อสม
เจริญหลายวัดนี่เจริญจนจำบ่ได้
ได้มายัง
โอ้ยมาดุกี้ นั่นหน้ากลาง
แต่ก่อนเขาว่าสีอีสานมาบ่อยเด้
เป็นอีสานกับพ้องเทียมเหรอตะเกา
มาบ่อยแล้ว
แมน
มาก็พากันมานอนอยู่นอกวัดใต้ต้นบักขามจักเขาโค่นถิ้มยังบุเดี๋ยวนี้ นอนอยู่นั่นล่ะ ใบบักขามก็ร่วงพอแพะพอแพะมา ลงจากรถแต่กี้นอนอยู่หน้ารถแบบนี้ล่ะ บักเกียกก็ดูแลดีดีนะคนประไทย หมอบ่คือผู้อื่นเดะ ไปนอนอยู่นี่ ผู้อื่นนี่ถ้านั่งกับผู้อื่น รถไปฮอดปั๊บดับเครื่องปึ๊บประตูก็บ่เปิดให้เราเดะ
เออ
ปิดประตูอัดไว้เลยเครื่องก็ดับบัดนี้คิดเบิ่งว่าอิหยังเกิดขึ้นบัดนี้ ร้อนบัด
อืม
คือบางเทื่อก็แกล้ง
เอาจะไปหากินหอบไปหัวกะอิ่มมาจากคุณแล้ว
แต่ว่าหมอเกียรตินี่ โอ้ย หมอ
นี่ไม่กินน้ำยาย
ไปนอนทางหลังนี่หมอนี่ไปจอดปั๊บหมอจะเปิดกระจกลงต่อ
หมอดี นี่นะมานั่งกินอะไรหอด
พัดหลอกพัดลมให้
กินนี่ละ
นอนจนอิ่มซื้อข้าวห้อยไว้ให้อย่างดีพู้นเดะ
ทำเองเลย
โอ้
หมอเกียรติคนประทาย
มาหม้องเก่าได้ระลึกความเก่าเนาะพ่อได้คิดฮอด
หมูกับแกงแกง
ความเก่า
คนดีเราก็เว้า
ฟ้าจะว่าหัวกระล้มจากรถเถอะ
คนดีเราก็เว้าฮอดเว้าถึง
จนทุ่มเครื่องแล้ว กลางเว้นก็คือนอนตะกอนหมู่พุ่น
อืม
ที่นอนเอาคักเอาแน่แท้
แต่กี้ว่า ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็นอนบ่ตื่นรถก็บ่ได้ขับอิหยังก็บ่ได้สร้างหยังคือสินอนตื่นสายแท้
แม่นหยังนี่
บักม่วงมัน
บักม่วงแม่
ไปแล้ว
ผู้ใดใส่กระเช้ามาฝากอย่างดีแท้
อ่อนอยู่ตัวนี้มันเป็นสีแบบนี้เนาะ
แล้วถ้ากูสิอัดรถไว้มันหายใจบ่ออกตายอยู่ในรถ
อุ้ยบักม่วงอิหยังนี่
เมื่อใดบ่จมให้อีเปียวนี่มันเหงาปาก
โอ้นี่
มันต้องถือก่อน
สุดยอดเลยนี่
แม่นบ่
โอเคครับพี่น้อง
แม่บักม่วงอิหยังนี่
เว้าเนาะหัวม่วนกันไปนะครับ
เขียวเขียว
เอาเลขบัญชีอันที่อันเตยมาเขาสิโอน ทาง
นี่อั่งเปาเลี้ยงหลานแล้ว
พี่เปาใจดีจังเลยเลี้ยงหมูกระทะหลานด้วย
หมูกระทะ
กำลัง
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนไป ห่วย
อันนี้มันบ่ได้ใช้ก็เลยสิเอามาให้หมอยุทธนั่นล่ะมันต่อไฟ12เลยนี่
มาฝากไว้ไวแท้บัดนี้ มันคืออิหยังน่ะพ่อ
แต่ว่ารถใหญ่นี่มัน24แม่นล่ะเราก็ต่อแค่หม้อเดียว
เมื่อคืนนี่ได้อันได้มาลัยอยู่2,500
ต่อไฟฟ้าเดะ
ล้างแอร์1,100สองตัว
ใส่ได้บ่
แล้วก็เติมน้ำมัน1,100ได้อยู่500ไปแล้ว
เออได้เลี้ยงหมูกระทะหลานพอดี
ใช่พอดี
โซล่า
โอ
บ่เป็นหยังดอก้ ข้อยได้มาใหม่อยู่แล้วบ่ยาก
ให้ได้มาร้อยเท่าพันเท่าเด้อนี่
แสงออกจากรถแล้ว
โซลาร์เซลล์นี่บ่รู้ว่ามันใช้ได้บ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีกระดาษไหมครับ
กระดาษอะไรล่ะ
A4 ครับ
A4
ครับ
บ่แหล้ว
กระดาษขาวก็ได้ครับ
กระดาษขาวคงสิหายากอยู่ดอกรถคันนี้
ของข่อยมีอยู่แต่ว่าอยู่ในลังพู้นแหล้ว
เปิดสัญญาเบิ่งหน้าเวทีบ่ครับมื้อนี้ เบิ่งเนาะ ติ
ผมก็บ่เคยเบิ่งตั้งแต่โดนเลยนี่
เออ
เน็ตดีบ่คะมื้อนี้
ครับ ลองดูที่เป็นยังไง
จะเอาเลขอันเลขบัญชีไอ้เตยมา
วันที่3 เด้อผมจัด
ใช่
ไทยพาณิชย์
ไม่ใช่มอด
ครับ
แต่แสดงอยู่แถวทางพยัคฆ์นะผมจัดบุญกฐิน
ติ
วันที่2
เลขอิหยัง
402
รัตนศิลป์มานี่ให้
เออ
672
พอเราสั่งไว้
8038 สุภาพร
มาเบิ่งเวทีว่ามันสิลงที่ได้วะ
038
ที่วันที่2อันพฤษภาบ่โอ้พฤศจิกาพฤศจิกาก็โอ้ซ้ำฤดูกาลใหม่นั่นตั่วเนาะ
สุภาพรชัยราช
เริ่มต้นฤดูกาลตั่วน่ะ
ว่าสิตกใส่
อ๋อ ครับ
บอกแล้วโลด
เอาสาวน้อยวงนึงนี่ล่ะ
กูได้สองสูตรพุ่น
สาวน้อยเขา
ลองสุดเลย
รถแห่รถแห่
นั่นล่ะเพิ่นให้มาลัยมาก็คืน2,000เบิดแล้ว
อืม
เติมน้ำมันล้างแอร์
เป็นกำลังใจให้พี่เปาค่ะ
จบ โอ๊ยบ่ทุกข์ดอกข้อยนั่น
คนดีคนดี ให้ไปก็ได้มาใหม่อีก
ทุกข์บ่เป็น
คือเก่า
ไฟครับ
Wi-Fi บ่มีดอกเดะในวัดบักใหญ่บักเหี่ยว
คันว่ามื้อวานเขาก็ถอดปลั๊กหนี <chuckles>
แล้วเขาเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่บ้านนอกเราอยู่ในเมืองเนาะ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็บ้านไผบ้านมันเขาบ่คือบ้านเราเดะ
แม่น
ความมีน้ำใจของเขามีไหมก็มีอยู่แต่ว่าเขาก็เลือก อย่างเงี้ยเห็นไหมรั้วอย่างเงี้ยจริงๆอะถ้าเป็นบ้านเราก็คือเปิดกันไปนั่นได้แต่ว่านี่คือความเป็นส่วนตัว
ชีวิตคนเมืองเนาะพี่เปาเนาะเขาอยู่ไผอยู่มัน
ใช่ ไม่ได้อย่างเราถ้าเป็นเราเราก็ปิดเพราะว่าบ่รู้ไผแหน่
อืม
ละลาบละล้วงเรือนส่วนบุคคลเนาะห่าเที่ยอันนั้นอันนี้หายอีกงานยากอีก ป้องกันไว้ดีที่สุด
ดีกว่าไปดูมีอะไรกินไหมพี่น้องครัวมีหยังกินเดี๋ยวเบิ่งเปิดเบิ่งก่อน มีอิหยังกินนี่แม่ อาญะเต็มหม้อ หิวข้าวแล้วบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปสิไปหาแนวกินก่อน นี่แหละพี่น้องหม้องประจำหม้องอยู่มาเล่นเป็นหมู่กัน
ซุมื้อนี้บ่
อยู่รถอ้ายคำม่วนซุมื้อซุมื้อ
เป็นกล้องมาอย่างดี
ก็สิมานั่งเว้ากันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องบรรยากาศ
กล้องเจ้าของก็ส่ำรายการทีวีช่องหนึ่งเนาะ เผลอๆยอดวิวเขาเบิ่งน้อยกว่าเรา
คลิปนี้ก็ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพด้วยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ
ลงกรุงเทพรอบนี้เพียง